สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูแพรเหมือนเดิมในวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ เราจะมาเรียนต่อจากอาทิตย์ที่แล้วคือหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 การรวบรวมข้อมูลและซอฟต์แวร์ประยุกต์นะคะนักเรียน ให้หนูนะหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วเปิดไปหน้าที่ 62 ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีคลิปวิดีโอให้หนูดูแล้วท้ายคลิป คุณครูจะมีงานให้หนูทำหนึ่งงาน โดยมีหัวข้อให้หนูเลือก แล้วคุณครูก็มีตัวอย่างให้หนูดู นักเรียนสามารถทำได้เลือกเอามาแค่หนึ่งหัวข้อตามที่นักเรียนต้องการอ้าวพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วเรามาชมคลิปไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำหรับสัปดาห์นี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนเรื่องการรวบรวมข้อมูลและจำแนกข้อมูลในสถานการณ์ที่พบในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งจะต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรื่องการรวบรวมข้อมูลเนาะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนคุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ การรวบรวมข้อมูลนะคะ นักเรียนจะอยู่ในหนังสือที่หน้า 62 นะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ เรื่องที่สนใจคือของใช้ประจำตัว คุณครูจะมีชื่อของใช้นะคะ ให้กับนักเรียนนะคะ ได้แก่ สมุด ดินสอ ไม้บรรทัด ช้อน แปรงสีฟัน หนังสือเรียน กางเกง เสื้อ จาน รองเท้า และยางลบนะคะ คุณครูกำหนดชื่อสิ่งของเหล่านี้ให้เพื่อที่ให้นักเรียนจะรวบรวมข้อมูลและแยกกลุ่มนะคะว่า แต่ละอย่างเนี่ยควรจะไปอยู่กลุ่มไหนนะคะและในครั้งนี้นะคะ การรวบรวมข้อมูลของเรานะคะ อาจจัดกลุ่มเป็นอุปกรณ์การเรียนของใช้และเครื่องแต่งกายนะคะ นักเรียนจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมคะว่าจะจัดกลุ่มให้เป็นอะไรนะคะ นักเรียนก็มาดูที่ชื่อของใช้สมุด ดินสอ ไม้บรรทัดอย่างเงี้ยมันต้องเป็นอุปกรณ์การเรียนอยู่แล้วนะคะ นักเรียนก็ได้1กลุ่มแล้วนะคะ อุปกรณ์การเรียนมาดูต่อไปช้อน แปรงสีฟัน พวกนี้ก็คือของใช้ใช่ไหมคะ นักเรียนก็มาดูหนังสือเรียนต้องอยู่ในอุปกรณ์การเรียน แล้วก็มีกางเกง เสื้อโอเค อันนี้คือเครื่องแต่งกายนะคะ นักเรียนก็ดูแบบนี้นะคะ แล้วก็จัดกลุ่มนะคะ อุปกรณ์การเรียนมีอะไรบ้างนะคะ มีหนังสือเรียน ยางลบ สมุด ดินสอ และไม้บรรทัด เครื่องแต่งกายนะคะ ก็มีเสื้อ กางเกง และรองเท้า ของใช้นะคะ ก็จะมีจาน ช้อน แปรงสีฟันโอเค ครบแล้วนะคะ ชื่อสิ่งของที่คุณครูกำหนดให้ได้ทั้ง3กลุ่มแล้วเนาะนักเรียน การรวบรวมข้อมูลนะคะที่มีหลายรายการ และแต่ละรายการเนี่ยมีรายละเอียดของข้อมูลย่อย การนำเสนอข้อมูลแบบตาราง จะทำให้นักเรียนเนี่ย นำข้อมูลมาใช้ได้ง่ายขึ้นนะคะเดี๋ยวนักเรียนมาดูว่าการนำเสนอข้อมูลแบบตารางเนี่ยเป็นเช่นไรนะคะ อันนี้เป็นตารางนะคะ ตัวอย่างราคาอุปกรณ์การเรียน เพราะว่าเมื่อกี้เรามีอุปกรณ์การเรียนใช่ไหมคะ แต่เรายังไม่ทราบราคาเนาะว่าแต่ละอย่างราคาเท่าไหร่ และถ้าเรามีซื้ออุปกรณ์การเรียนทั้งหมดเนี่ย จะมีราคารวมกันได้เท่าไหร่นะคะ ในตารางก็จะมีรายการก็คือลำดับที่ 1 2 3 4 5 ชื่ออุปกรณ์และก็ราคานะคะนักเรียน รายการที่ 1 ชื่ออุปกรณ์สมุดราคา 15 บาท รายการที่ 2 หนังสือเรียนราคา 48 บาทนะคะ นักเรียนสามารถ สมมุติราคาขึ้นมาได้ หรือว่าตารางเนี่ยนักเรียนอาจจะไม่ทำเหมือนตัวอย่างที่คุณครูกำหนดให้ก็ได้นะคะ นักเรียนก็อาจคิดขึ้นมาเองได้นะคะ การนำเสนอข้อมูลแบบตารางนะคะ เป็นการจัดข้อมูลให้เป็นระเบียบ สามารถดูรายละเอียดและหัวข้อเปรียบเทียบนะคะ ที่ต้องการได้ง่าย รวมทั้งสามารถนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ ในด้านต่างๆได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมที่ 3.1 นะคะ ก็คือการรวบรวมข้อมูลอย่างเป็นระบบ โดยนักเรียนเนี่ยเลือกทำกิจกรรม 1 กิจกรรมที่กำหนดให้ พร้อมบอกเหตุผลว่าเพราะเหตุใดจึงเลือกทำกิจกรรมนี้ จากนั้นนักเรียนออกแบบตารางการรวบรวมข้อมูลลงในกระดาษดังตัวอย่างนะคะ ตารางนักเรียนสามารถออกแบบได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ ไม่ได้กำหนดว่านักเรียนต้องทำเหมือนที่คุณครูทำนะ ไม่ใช่นะคะ นักเรียนสามารถออกแบบของนักเรียนเองได้ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ นักเรียนเลือกทำกิจกรรมใด เพราะเหตุใดจึงเลือกทำกิจกรรมนี้ เลือกกิจกรรมที่ 3 เพราะอยากรู้จักเพื่อนให้มากขึ้น อันนี้เป็นตัวอย่าง ในกิจกรรมที่ 3 นะคะ ในหัวข้อที่ 3 เนอะที่คุณครูให้ไปในใบงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตารางก็จะมีชื่อเล่น วันคล้ายวันเกิด สีที่ชอบ อาหารที่ชอบของเพื่อนนะคะ ที่เราอยากจะรู้จักเพื่อนให้มากขึ้น อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ นักเรียนอาจจะเป็นชื่อเล่น ชื่อจริง อยู่ชั้นไหนห้องไหนอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ นักเรียน อันนี้มันเป็นเพียงตัวอย่าง นักเรียนอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเพื่อน นักเรียนก็สามารถเขียนลงไปในตารางได้ เปลี่ยนแปลงได้นะคะ งานที่มอบหมายให้นะคะนักเรียนเป็นแบบฝึกหัดที่2อยู่ในหนังสือเรียนหน้า 64 นะคะ คุณครูจะมีกิจกรรมให้ 4 กิจกรรมนะคะนักเรียนแต่ว่าถ้านักเรียนเลือกกิจกรรมที่1เนี่ยให้บันทึกค่าใช้จ่ายเพียง1สัปดาห์นะคะแต่ในใบงานคุณครูทำไป1เดือนนะคะนักเรียนมันอาจจะเยอะไปเนาะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ถ้าเลือกกิจกรรมที่1ก็คือ ทำเพียงแค่1สัปดาห์ ใบงานที่คุณครูให้ไปเป็นแบบฝึกหัดที่2นะคะวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณเรื่องวิธีการรวบรวมข้อมูลนะคะ คือให้นักเรียนพิจารณากิจกรรมที่กำหนดแล้วเลือกกิจกรรม1กิจกรรมจากนั้นเขียนรูปแบบการรวบรวมข้อมูลลงในช่องว่างนะคะที่คุณครูทำช่องว่างให้นักเรียน ข้อ1นะคะก็คือในแต่ละวันที่นักเรียนเดินทางไปโรงเรียนนักเรียนมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างบันทึกค่าใช้จ่ายแต่ละวันเป็นเวลา1เดือนในรูปแบบตารางแต่ทำเพียงแค่1สัปดาห์นะคะ ข้อ2นักเรียนเขียนรูปแบบการเก็บข้อมูลคะแนนแต่ละวิชาของตนเองในภาคการศึกษานี้เพื่อให้ค้นหาได้ง่าย 3นะคะนักเรียนเขียนรูปแบบการเก็บข้อมูลของเพื่อนแต่ละคนเช่นชื่อเล่นวันคล้ายวันเกิดสิ่งที่ชอบเพื่อให้ค้นหาได้ง่ายและ4หากนักเรียนต้องการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับต้นไม้ในโรงเรียนนักเรียนจะมีวิธีการรวบรวมบันทึกข้อมูลอย่างไร นักเรียนเลือกทำกิจกรรมใดเพราะเหตุใดจึงเลือกทำกิจกรรมนี้นักเรียนสามารถตอบได้เลยนะคะเลือกกิจกรรมที่1เพราะอะไร2กิจกรรมที่2เพราะ3 4 5เพราะเหตุผลพร้อมเหตุผลนะคะ แล้วคุณครูจะพามาดูตัวอย่างตารางกิจกรรมที่1นะคะ อันนี้เป็นเพียงตารางที่คุณครูทำเป็นตัวอย่างขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนได้ดูนะคะว่า นักเรียนควรจะทำตารางแบบไหนแต่นักเรียนก็สามารถคิดขึ้นมาเองได้อีกเช่นกันนะคะไม่จำเป็นต้องทำตามคุณครูก็ได้หรือจะทำเหมือนคุณครูก็ได้นะคะ แล้วตัวอย่างตารางกิจกรรมที่2นะคะเขียนรูปแบบการเก็บข้อมูลคะแนนแต่ละวิชาของตนเอง เพื่อให้ค้นหาได้ง่ายนะคะ นักเรียนดูตัวหนังสือสีแดงนะคะว่าคะแนนเนี่ยเราสามารถสมมติขึ้นเองได้เลยนะคะไม่ได้ว่าผิดนะคะนักเรียน ตารางคุณครูเป็นตัวอย่างให้นะคะแต่นักเรียนจะทำนอกเหนือจากนี้ก็ได้หรือจะแบบเอาแบบที่นักเรียนคิดขึ้นมาเองได้เลยนะคะ คุณครูก็มีตารางตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ หากนักเรียนสงสัยก็ทักไลน์คุณครูมาได้เลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนและผู้ปกครองทุกคนเลยนะคะที่ให้ความร่วมมือกับคุณครูเป็นอย่างดี